ผมรู้ว่าผมเพิ่งมาพูดตอนนี้ก็ช้าไปเกือบปีนึงแล้ว แต่ผมก็อยากพูดถึงอะน่าสนใจดี สวัสดีครับผมเคสจากช่อง Host Explorer นะครับผม ที่คิดจะทำคลิปนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะ อยากหาอะไรบทลง channel เฉยๆและนี่ก็ไม่ใช่ช่วงเกี่ยวกับการเล่าเรื่องหรือพูดถึงเกี่ยวกับเกมอะไรนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มีไอเดียที่จะเอาเกมเก่าหรือเกมที่รู้จักมาพูดถึง แต่เดี๋ยวก็มีในอนาคตครับ ตอนนี้ยังคิดไม่ได้เท่านั้นเอง โอเค วันนี้กลับมาสู่หัวข้อหลักแล้วครับ หัวข้อหลักของเราวันนี้คืออะไร เกม Triple A ที่พากันหกล้ม ก็จะเป็นบทความพูดไม่เยอะนะครับผม ผมไม่ได้ยกมาหลายเกม ผมยกมาแค่ 3 เกมด้วยซ้ำนะ เป็นเลยเกมหลักๆที่เราเห็นกันเลย แต่มีหนึ่งเกมใน list แน่ๆที่ผมแม่งเกลียดอะเกลียดเลยอะเออ แต่เดี๋ยวค่อยฟังไปทีละนิดแล้วกันเดี๋ยวก็รู้ <laughs> เกมที่ 1 GTA Definitive Edition โอ้ มาถึงเกมแรกก็เกมโปรดหลายๆคนเลยนะครับ <laughs> GTA Definitive Edition ครับก็คือเกม GTA Vice City GTA 3 แล้วก็ GTA San Andreas แบบ remaster ใหม่ของ Rockstar แต่ทีนี้เนี่ยช่วงที่ก่อนเกมเนี้ยจะออกอะคือมันมีข่าวดราม่าโผล่ออกมาว่าก็คือไอ้ Take-Two อะที่เป็นเจ้าของเกมเนี่ยไล่แบนตัวเกม GTA ที่เขาบอกอะไรนะ เป็นอัปเกรดภาพกราฟิกอะไล่แบนกันเจ้าเจ้าละวัดเลยคุณ เพื่อที่เขาจะได้ขายเจ้าตัวเกมเนี่ย เออ แต่เขาบอกตรงๆ ตอนผมเห็น trailer ถือว่าภาพมันก็โอเคนะ มันยังสวยอยู่ แต่พอวันที่ตัวเกมมันออกมาจริงๆอะ what the fuck รายละเอียดเทียบเท่าต้นฉบับไม่ได้เลยครับ ผมบอกเลย เกมมันมีดีแค่ภาพมันดูแบบมีภาพสะท้อนมีอะไรมากขึ้นอะแค่นั้นเอง แล้วก็เพิ่มพวกระบบ basic ที่เกมสมัยใหม่ควรจะมีอะนะ แต่ไม่พอ มันมาพร้อมกับบั๊กบั๊กบานตะไท ผมได้เห็นพวกคลิปวิดีโอจาก commu จากเกมนี้แม่งมีแต่วิดีโอตลกตลกเพราะว่าแม่งบั๊กของเกมนี่แหละกลายเป็นว่าตอนนี้ Take-Two กับ Rockstar เอาเกมเก่ามาหากินไม่ได้แล้วนะครับทำมาแย่มาก ผมบอกเลย ไหนจะดราม่าตอนเอา GTA 5 แม่งไปลงหลายแพลตฟอร์มเหลือเกิน <laughs> โอ้โหคุณก็ลองดูคะแนนจาก Metacritic แล้วกันจากฝั่ง User กับฝั่งรีวิวนักรีวิวอะมันแย่ขนาดไหนอะ เกมที่ 2 Call of Duty Vanguard สำหรับใครที่ติดตามช่องผมมาหรือรู้จักผมส่วนตัวอะไรเงี้ย จะรู้ว่าผมเป็นติ่ง fanboy เกมซีรีส์ Call of Duty มาก ๆ ผมซื้อมาหลายภาคมาก เป็นซีรีส์โปรดที่หนึ่งในดวงใจผมมาตลอด บางภาคก็ดี บางภาคก็แย่นะฮะ แต่ตอนนี้ผมมาพูดถึงภาคล่าสุดของปีที่แล้วว่ามันห่วยยังไง Call of Duty Vanguard ครับ หมดในเรื่องก็คือก็เกี่ยวกับสงครามโลกนะ แต่คือมันเอามาใช้กันจนเกลื่อนหมดแล้วในเรื่องสงครามโลกอะจริงๆ ซีรีส์นี้ควรหยุดทำสงครามโลกไปแล้ว มันเกลือมาก มันเอามาใช้จนยับแล้วอะแต่สิ่งที่ผมจะมาบ่นไม่ใช่โหมดในเรื่อง โหมดในเรื่องก็คือมันเป็นมาตรฐานของมันอะเล่นพอสนุกได้อะนะ แต่สิ่งที่ผมจะบ่นในเกมภาคนี้ก็คือโหมด multiplayer มันกลายเป็นเกมเกรียนสมัย Infinite Warfare อะ เหตุผลที่ผมไม่ค่อยซื้อภาคอนาคตไปเล่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าอย่างนี้แหละมันเกรียน ผมคิดมานานมากแล้วว่าไอ้เกมเนี้ยไอ้ซีรีส์ Call of Duty เนี่ยควรจะเลิกผลิตหลายปีได้แล้ว มึงควรให้ทีมงานมึงพักบ้าง ตอน Modern Warfare กับ Black Ops Cold ออกมาโอเคมาก ผมถือว่าผมชอบมาก แต่เหมือน Vanguard มันเป็นแบบ Call of Duty ประจำปีอะเอาระบบบางอย่างของภาคที่แล้วมาใช้อะเออ เห็นได้ชัดก็คือ Modern Warfare 2019 ภาคหนึ่งในดวงใจผมเลย ก็ดูคะแนน Metacritic ของ Vanguard แล้วกันนะครับว่ามันไปทางไหนนะ เกมที่ 3 Battlefield 2042 นี่น่าจะเป็นเกมที่กระแส trailer ปังที่สุดแล้วเท่าที่ผมดูมา <laughs> ผมยังจำวันที่ผมรอดู trailer วันแรกเลยว่า แม่งว้าวอ่ะเกมแม่งโคตรว้าวอ่ะผมต้องซื้อให้ได้แน่ๆอ่ะผมคิดในหัวเลยว่าเออสงสัยถึงช่วงเวลาที่กูหยุดเล่น Call of Duty แล้วกูจะได้เล่นเกมใหม่สักที Battlefield กูรอมานานแล้วอะไรเงี้ยผมก็แบบตุ้มกดไปเลย pre-order บน Play 4ราคา1,800ด้วยความที่แบบ trailer แม่งโคตรเอาใจแฟนเกม Battlefield เก่าๆอ่ะเอออย่างเช่นภาค4อะไรเงี้ยแถมยังมีคอนเทนต์ Battlefield Portal อีกสุดยอดเป็นการนำ Battlefield ภาคเก่าๆที่แบบรู้สึกแบบ Glory Day อ่ะวันวานเราอ่ะเออก็จะมีภาค Battlefield 1942 Battlefield Bad Company แล้วก็ Battlefield 3 ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือปืนกับตัวละครแล้วก็ด่านใช่ แต่ผมบอกเลยแค่นั้นนะคอนเทนต์แค่นั้นนะผมก็เอาแล้วเว้ยผมซื้อแล้วผมแบบเอาแน่ๆผมว่าหลายๆคนก็ hype ผมก็โคตร hype คนหนึ่งอ่ะเออแล้วพอวันที่เกมจริงออกมา เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ยเกมคอนเทนต์แม่งโคตร cheap อะคุณแบบโคตรน้อยอ่ะไอโหมด All Out Warfare ที่มันเป็นโหมดหลักที่เขาโปรโมทกันอ่ะมันมีแค่ 2 โหมดก็คือ Conquest กับ Breakthrough ซึ่ง Battlefield มันควรจะมีโหมดเกมมากกว่านี้ <laughs> ไหนจะโหมด Hazard Zone ที่โปรโมทว่าไม่ใช่ Battle Royale แม่งล้างภายในวันแรกโคตรไว ผมลองเข้าไปเล่นใน PS4 ไม่เจอสักคน ไม่เจอเลย ไอ้ Portal ก็เหมือนกัน โปรโมทไว้ว่าเราจะสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์ของ community เล่นกันเองได้ไปเรื่อยๆ หาลากเอาจริงเปิดเซิร์ฟแป๊บเดียวแม่งหายหมดเซิร์ฟแม่งเหมือนเซิร์ฟเช่าเลย ปัจจัยหลักๆของภาคนี้ที่มันห่วยแบบห่วยมากๆเลยนะ นั่นก็คือ performance gameplay แล้วก็บั๊กถ้าคุณบอกว่า GTA Definitive บั๊กน่ารำคาญแล้ว Battlefield คือพ่องตายเลย ช่วงตอนที่ผมเล่น Day 1 มันก็ยังสนุกอยู่หรอก มันยังแบบรสชาติใหม่ไง พอเล่นไปสักพัก เบื่อ เจอบั๊ก performance อีก คนเล่นน้อย คือเขาทำเกมออกมารีบขายเกินอ่ะ เข้าใจไหมคุณภาพก็แบบถูๆไถๆอ่ะเออ ก็ดูคะแนนจาก Metacritic แล้วกันครับว่ามันย่ำแย่ขนาดไหน ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ได้เอามาเยอะอย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะ <laughs> จริงๆเกมที่ผมเอามาใส่ใน list บางคนเล่นแล้วก็อาจจะชอบก็ได้ใช่ไหมแต่ผมไม่อะคุณภาพแม่งถูๆไถๆขนาดนี้กูไม่เอาหรอก <laughs> ก็ผมตื่นมาก็คิดได้ก็ทำคอนเทนต์เลยก็อาจจะแบบรีบนะมาดูเหมือนรีบใช่มันรีบเลยแหละ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปเกมมีมหรือคลิปภาคผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์ให้ดีที่สุดต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็โชคดีและสวัสดีครับผม